แต่งแล้วค่ะสำหรับคู่พี่เวียร์พี่วิกกี้นะคะ วันนี้ก็เลยจะมาเปิดเส้นทางรักว่าเฮ้ยทั้งสองคนรู้จักกันได้ยังไงเริ่มต้นอะไรยังไงนะคะ ก็คือเริ่มต้นจากว่าเจอกันครั้งแรกนะคะ คือในกองละครค่ะ เรื่องสัมปทานหัวใจพี่วิกกี้เนี่ยเป็น stunt ดำน้ำค่ะจากนั้นคือแบบเออเริ่มรู้จักกันมาแต่ว่าก็คือไม่ได้ติดต่อหรือว่าไปมาหาสู่กันในช่วงแรกอะไรอย่างนี้นะคะจนได้กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ ตอนที่พี่เวียเนี่ยไปถ่ายหนังที่ต่างประเทศนะคะเรารู้สึกว่าเฮ้ยคิดถึงการดำน้ำชวนเพื่อนๆมาแบบเรียนดำน้ำกันอะไรอย่างนี้ก็เลยได้มีการยกหูโทรหาพี่วิกกี้นะคะ ตอนนั้นถามว่าเฮ้ยจีบไหมอะไรยังไงพี่เวียก็บอกว่าตอนนั้นน่ะก็โสดแล้วนะ แต่ว่าไม่ได้คิดเรื่องจะจีบอะไรเพราะว่าเหมือนแบบว่าห่างไกลเรื่องของแบบจีบสาวมานานแล้วอะไรอย่างนี้เลยเป็นการแบบว่าชวนกันไปท่องไปเที่ยวไปทำ activity อะไรต่างๆ กันมากกว่านะคะ พี่วิกกี้ก็บอกว่าเออเหมือนแบบว่าพี่เวียเขาก็ชวนมาบ่อยบางทีเราก็ว่างจริงมั่งแล้วก็ไม่ว่างจริงมั่งคือแบบ คือพี่วิกกี้นะได้บอกว่าจริงๆแล้วไม่ได้รู้จักพี่เวียมาก่อนนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ดูทีวีค่ะจนกระทั่งพี่วิกกี้นะคะ พาพี่เวียเหมือนแบบมาเจอคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณแม่ก็สะกิดว่าเฮ้ย ใช่พี่เคอรี่หรือเปล่า ความที่แบบอายุใกล้เคียงกันแล้วก็ชอบทำ activity ด้วยกันก็เลยแบบมีโอกาสได้แบบเออไปนู่นมานี่ไปไหนมาไหนกันแบบมากขึ้นนะคะ แต่ว่าตอนที่พี่วิกกี้เนี่ยรู้ว่าเฮ้ยพี่เวียเป็นดารงดาราอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองแบบไม่เหมาะว่ะเออแบบเหมือนแบบเออถอยดีกว่าเพราะคือเราเป็นนักธุรกิจอะไรเงี้ยแต่เขาเป็นแบบเอออาชีพอีกอาชีพหนึ่งอะไรเป็นดารานักแสดงอะไรอย่างเงี้ย พอได้คบศึกษาดูใจกันไปเรื่อยๆนะคะพี่เวียก็บอกเออพี่วิกกี้เนี่ยก็คือเป็นคนที่เหมือนแบบว่าทำให้เราอ่ะเป็นคนที่ดีขึ้น คือเหมือนเขากล้าที่จะบอกข้อเสียของเราว่าเฮ้ยเนี่ยแบบเนี้ยคือมันค่อนข้างไม่โอเคนะ แบบเหมือนเป็นการเห็นแก่ตัวอะไรเงี้ยคือเหมือนพี่เวียก็บอกว่าเอ้ยโดย based on เนี่ยคือเราเป็นคนที่แบบสู้ชีวิตมาด้วยคนเดียวมาจากต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอาจจะมีเหมือนแบบลักษณะประเภทนิสัยหรืออะไรพฤติกรรมอะไรที่เหมือนแบบว่าอาจจะไม่เหมาะสม แต่ว่าเขาอะกล้าพูดในสิ่งที่ไม่ดีของเราออกมาทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นได้สุดท้ายนะคะพี่เวียก็บอกว่าเออจะทะเลาะหรือจะอะไรก็ตามก็คือจะคุยเคลียร์กันให้จบในวัน เพราะว่าพรุ่งนี้ตื่นมาก็ run กันใหม่นะคะอย่าให้ข้ามคืนนะคะ เพราะว่าต้องมีชีวิตกันอีกยาวนานค่ะ พี่เวียก็ได้บอกว่าสัญญาว่าจะดูแลพี่วิกกี้และก็ลูกน้อยเป็นอย่างดีนะฮะทุกคนคิดเห็นว่ายังไงบ้างคะคอมเมนต์บอกทีค่ะ